โอ้โห ยิงไปตรงครับ ตรงผู้รักษาประตู นะครับ ลูกนี้ของสักกำแพงวิทยาคมคนที่สองนะครับ ยิงเพื่อขึ้นนำนะครับหมายเลขเจ็ด คนที่สองของสักกำแพง ยิงลูกนี้ไม่เข้าเหมือนกันตรงตัวเหมือนกัน นะครับ
ยิงต่ำบอกมันยิงต่ำ
เอาโค้ดลงไปแล้ว
ตอนนี้สถานการณ์ยังเสมอกันอยู่นะครับ พลาดไปฝั่งละลูกฝั่งละคน นะครับ คนที่สามของเมี่ยงแคนดวนหมายเลขห้า ลูกนี้เป็นยังไงโอ้โหยิงไปด้านซ้ายมือของมือประตูขวามือตัวเองเป็นประตูครับเมี่ยงแคนดวนขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง คนที่สามของสักกำแพงวิทยาคมนะครับหมายเลขสิบเอ็ด จะตามตีเสมอได้หรือไม่ โอ้โห โดนปัดชนคานไม่เข้านะครับ เอาละครับเอาละครับ ตอนนี้เมี่ยงแคนดวน มีสถานการณ์ที่ได้เปรียบนะครับ คนที่สี่ของเมี่ยงแคนดวน โอ้ ไม่เข้าเหมือนกันเอาละครับเอาละครับ เมี่ยงแคนดวนพลาดคนที่สี่ คนที่สี่ของสักกำแพงหมายเลขเก้ายิงเพื่อตีเสมอ นะครับคนที่สี่ของสักกำแพง
กีฬานักเรียนนะครับ
โอ้โห สักกำแพงยิงเข้าครับลูกนี้ ตอนนี้ผลเสมอกันอยู่
แข่งอยู่โรงเรียนท่าโพ
นะครับ คนสุดท้ายของเมี่ยงแคนดวน ยิงเพื่อความได้เปรียบครับลูกนี้ ไม่เข้าครับโอ้โห เอาละครับเป็นโอกาสของสักกำแพงวิทยาคม ยิงเข้าลูกนี้ชนะเลย นะครับ ถ้าไม่เข้าจะได้ดวลตัวต่อตัว sudden death นะครับ คนสุดท้ายของสักกำแพงวิทยาคม
โอ้ย
เอาละครับเอาละครับ <laughs> อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ตัวต่อตัวเลยเลยครับลูกนี้ ใครยิงเข้าชนะเลย นะครับบันไว้บันนะครับ อ่า <laughs> เอา ภาคกีฬาถือกับภาคไปโอเคครับตัวต่อตัวครับตัวต่อตัว หมายเลขเจ็ดของเมี่ยงแคนดวน โอ้โห เอาแล้วครับ เป็นของสักกำแพงครับ สักกำแพงเบอร์ห้าลูกนี้ถ้ายิงเข้า ได้ดวลต่อไปถ้ายิงไม่เข้าจบเกมเลยนะครับ ลูกนี้ เอ้ยยังเข้าอยู่เอาละครับ เอาละครับ คนที่เจ็ดครับคนที่เจ็ดของเมี่ยงแคนดวนต้องไม่ซ้ำกับคนที่ยิงไปแล้วนะครับห้ามซ้ำนะครับ หมายเลขสิบของเมี่ยงแคนดวน โอ้โห ไม่เข้าครับ เป็นโอกาสของเรียนสักกำแพงวิทยาคมนะครับถ้าลูกนี้ยิงเข้าชนะเลยนะครับเข้ารอบต่อไป นะครับ หมายเลขเจ็ดยิงได้ยัง
อาจารย์มาเต้นแล้ว
นะครับเช็คหมายเลขเจ็ดของสักกำแพง ฟังกรรมการเช็คอยู่ครับกรรมการเช็คอยู่ โอ้ยไม่เข้าเหมือนกัน ไม่เข้าครับไม่เข้าครับ ต่อไปคนที่แปดครับคนที่แปดของเมี่ยงเพียนดวนนะครับ ต้องไม่ซ้ำนะครับส่งนักกีฬาที่ไม่ซ้ำที่ยังไม่ได้ยิงนะครับ คนไหนที่ยังไม่ยิงคงรู้ตัวนะครับโอ้มือประตูมายิงเอง นะครับมือประตูมายิงเอง อ่ะลองดูลูกนี้ครับ โอ้โห เอาละครับกำความได้เปรียบแล้วครับ กำความได้เปรียบแล้วครับคนที่แปดของสักกำแพงวิทยาคมครับ โอ้เหลือเสื้อขาวครับ ลูกนี้ยิงเพื่อเสมอนะครับเพื่อจะได้ดวลลูกโทษต่อไป ถ้าไม่ถ้าไม่เข้าในตกรอบไปนะครับ อ่ะยิงเพื่อเสมอครับ โอ้ ไม่เข้าครับ ผลของการดวลจุดโทษ นะครับ โรงเรียนเมี่ยงเพียงดวนนะครับเอาชนะจุดโทษนะครับ